นี้배추
แพชชูภาษาเกาหลีก็คือผักกาดขาวนะคะ เป็นซอสที่ใช้หมักนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
고춧가루는 두 가지 종류가 들어가요.
พริกป่นก็จะมี2ชนิดนะคะ
이거 พริกป่นใหญ่
พริกป่นหยาบ กับละเอียด
หอมอ่ะ
หอมใช่ไหมคะ
หอมหอม
เขาชิมกันไหมคะปกติอะ
อ๋อได้ค่ะ อันนี้จริงๆกับหมูต้ม
รสชาติหอมมาก หมูต้ม
ต้ม
เมนูโพซัมอย่าง
ค่ะผู้ซาม
อ๋อก็กินได้เลยไม่ต้อง
เงี้ยค่ะ
ได้
รอ ถือว่าสำเร็จการศึกษา
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
맛있 어 요
อร่อยภาษาเกาหลีว่าอะไรคะ
맛있어요
บาส
맛있다 맛있다
มาชิตะ
맛있 다
มาชิตะบาซิโซโย
맛있 어요
มาชิตะ
อร่อยไอ้เผ็ดนิดนิด
ใช่
นี่
เราไม่มีใบใหญ่จริงๆนะ
นี่มีมันต้องมีสักหนึ่งใบ
หาไปแล้ว
นี่อ่ะ
อ่าได้
ฟินิโตะ นี่
โอ้ใบใหญ่จริงว่ะ
อบเอาไว้
อ๋อ
น่ารักอ่ะ
เราไม่เหลือไว้เลยว่ะ
นี่
แล้วก็เอาอันนี้โปะโปะอะคะ
สวยแล้วอ๋อใส่กล่องก่อนก็ได้ค่ะอ๋อโอเค
ใส่กล่อง
อ๋อ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ของเราอุ้ยของเราหมกเยอะมากๆอ่ะ
โอเค
เสิร์ฟแบบชาววังนะคะอร่อยชัวร์
อันนี้ สวยแล้ว
เฮ้ย
ประมาณ ช้อนเดียวนะคะ
นะคะนี่เราจะตักก้นนิดนึงแทนที่เราจะเทเทเทไม่เรามาวาดนิดนึงค่ะ
ยากตอนวาดเลย ว่าแล้วก็เป็นหัวใจ
วาดเป็นหน้ายิ้มวาดเป็นหัวใจก็ได้ค่ะ
อือหือ เปีย ใส่เขาไม่ควรบีบหมดใช่ไหมเนี่ยดูทรงแล้ว
ก็โอเคนะ มันเป็นเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวนิดนึงแล้วก็มีความ
เราไม่บีบหมดก็ได้ถูกไหม
เผ็ด เผ็ดนิดนึงแล้วแต่ว่าข้าวยำเนี่ยถ้าใส่น้ำยำเยอะหน่อยมันก็อร่อยดีมันจะเหมือนข้าวยำปักใต้อ่ะ
โอเค
ต้องมีน้ำยำแบบ
พูดซะ
ทานฝีมือตัวเองที่ผสมมาดูดีมาก อ่ะ 1 2 3ดูนะคะ หอม
อร่อยไหมคะ อร่อยมาก
อร่อยเลยค่ะ